มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทั้ง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนมและซาวคอมเมนต์พม่าขอกล่าวว่าสบายดีสู่คนพอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงสิมาปังกินนี่พี่น้อง ขนมเส้นขนมเส้น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เส้นเฮา นอครับผมพี่น้องนี่กะหล่ำกะหล่ำซอย กะหล่ำซอยกะหล่ำซอยนี่น้ำยาเฮาคนๆไปเลย มีขาไก่มีเลือด มีเนื้อหมู เด้อเทลงไปเลยเด้อจวดจวดเด้อ หลายบ่พี่น้องหลายบ่ นี่ โอ้โห น้ำเน้นๆสิเหียบ่นี่หาแนวรองก่อน เหียบ่ฮะ เหียบ่พี่น้องพักพักพักถาดหนึ่งพอดี ยอด กระถินริมรั้วกระถินริมคลอง เฮ็ดเองแต่ลิงเล็กบ่ซื้อมาครับ รุ่นนี้บ่เฮ็ดเด้ ผักวางข้างล่างครับตอนนี้คนก่อนมีสตอพร้อมเด้สตอกินเด้บ่แม่นคน แน่40 บาทกินเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย เจ้านี่แซ่บอยู่เด้ลิงเล็กซื้อประจำ เพิ่นสิเฮ็ดทุกวัน นี่แซ่บแซ่บ เบิ่งกันนะซิมน้ำซิมน้ำคำแรก ฝีมือบ่ตกยังแซ่บคือเก่า เด้อพี่น้อง ก็เด้อเป็นกำลังใจลิงเล็กนำเด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ Subscribe ลิงเล็กนำแหน่ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะครับผมมา คำแรกแหกมัน น้องกระถิน หลายคักพี่น้อง เห็นบ่ กินซ้ำสิกิน บ่ต้องเฮ็ดให้มันเมื่อยพี่น้องซื้อเอา แม่นแล้วเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นนะ เฮ็ดเป็นก็บ่เฮ็ดดอกเด้อกินผู้เดียว ผักวางข้างล่าง ขาไก่ คือขนมเส้นต้องน้ำลอยๆครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ อันนี้เม็ดสตอเด้ สตอฟักถิ่น อยู่ง่ายกินง่ายสบายเจ้าของพี่น้อง อยู่ยากกินยากลำบากตัวเอง เนื้อหมูเพิ่นให้ เนื้อหมูจะเป็นใส่ในน้ำยาไหม ก็จะมีพริกทอดนำนะ น้ำยาซาวเหนือ แซ่บอยู่ตัวละครับ เว้าเรื่องกิน มือซ้ายมือขวาซาวใส่กันวำๆ ยอดกฐินงามอีหลี อากาศร้อนบ่ต้องห่วง เรื่องข้าวบ่หิว กินเส้นนี่แหละง่ายพี่น้อง อากาศร้อนเฮ็ดให้เบื่อข้าวเบื่อน้ำ <laughs> เบื่อข้าวเบื่อน้ำ เบื่อแต่ข้าวบ่เบื่อน้ำ ถ้าเบื่อทั้งข้าวทั้งน้ำสิเป็นของยาคูเด้ เขาบอกว่าให้พูดไทย ขอโทษขออภัยเด้อครับ ลิงเล็กพูดไทยไม่ได้ พูดไทยไม่ได้ครับ พูดไทยไม่ได้ เป็นคนลาวครับ ถ้าพูดไทยแล้วมันก็จะตกลาวนะครับ ภาษาไทยวันละคำ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง ไปแล้วครับพี่น้อง พอแล้วบัดนี้อิ่มแล้ว มื้อหน้าคลิปหน้าจั่งมาใหม่เนาะครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ลิงเล็กพอส่ำนี้ บ๊ายบายครับผม